ครับตอนนี้ว่าวก็ อยู่บนฐานจรวดแล้วครับ ฐานปล่อยว่าวครับผมที่ผมมาสร้างเอาไว้ต้อนรับลมหนาวระลอกที่สองครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ไปดูเขาสนูกันหน่อยครับดูสนูกันหน่อย ว่าเปิ้ลอะไร สำหรับเปิ้ลสนูครับก็ เป็น สายเติร์ดอีกตัวหนึ่งครับ เปิ้ลเปิ้ลตัวนี้ก็จะมีความหนาและแข็งครับผม ความหนาและแข็งอันนี้ผมทำเองครับผม ผมทำเอง หัวสนูก็เป็น เกาปีกไก่ครับลนไฟใช้เกาปีกไก่ลนไฟแล้วก็หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วครับ เอาหัวสนูใส่พอดีพอดีครับไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับ เขาสนูก็ได้ดำครับ ในร่อนดำ ในร่อนดำไม่ผ่านการมุยหรือการ แตกเส้นเล็กออกครับ นี่ครับ เขาบนครับเขาบนป้องกันการขาดครับเพื่อความทนทานอันนี้ผมก็ ดูตามสูตรจากเซียนว่าวใน YouTube ครับ อยากจะลองเหมือนกันว่ามัน จะสามารถทนทานสนูดังถึงเช้าหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ถักครับ เดี๋ยวผมจะเอาสนูขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็เอามาพาดไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ สนูคันนี้ก็ไม่แข็งครับ เป็นสนูคันอ่อนเพื่อให้ได้เสียงทุ้มครับ เพื่อให้ได้เสียงทุ้ม โอเคครับผม ขออนุญาตเอา สนูขึ้นขึ้นอีกนิดครับ เอาสนูขึ้นอีกนิด เพื่อ ไม่ให้เวลาสนูดิ้นบนอากาศ สนูไม่ดิ้นไปโดนปีกครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับโอ้ผมลองเบียดต่ำๆใส่สนูคันนี้ รู้สึกว่าเปิ้ลสนูเนี่ยครับ ไปกระทบกับปีกครับ ปลดระวางสองเปิ้ลแล้วครับเปิ้ลแตกครับ ปรากฏปรากฏว่าตอนเช้ามาเปิ้ลแตกครับพังหมดครับจนผมต้องทำใหม่ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเอาเขาสนูขึ้นแป๊บหนึ่ง นี่ครับ โหดพอสมควรครับเพราะว่าสนูคันนี้มันอ่อนครับผม เลยเอาขึ้นเยอะครับ กะว่าเจอลมโหด เปิ้ลสนูจะได้ไม่ไปกระทบกับปีกครับ รอชมด้วยกันครับพี่น้องว่าเสียงคืนนี้มันจะสนั่นหวั่นไหวแค่ไหนครับผม สำหรับเปิ้ลนี้ครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปวิ่งกันครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะ วัดหาง วัดความยาวของหางให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ วัดหางดูหน่อยครับว่ามีความยาวกี่เมตรโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยครับ ถือว่าโหดจริงๆครับหางรอบนี้ ปรากฏว่าความยาวที่ใช้แอปลิงครับวัด ประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม เมตรครับ ถือว่าหางยาวมากครับ ดูด้วยกันครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าครับผม นี่ครับว่าวก็อยู่ตรงฐานจรวดครับผม ได้ก็อยู่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ปล่อยเชือกครับผม ตอนนี้ลมยังไม่นิ่งครับ ว่าวมีอาการเหมือนจะลงครับผม ถ้าลงนี้ผมก็คงจะกลับมาวิ่งใหม่ครับประมาณสองทุ่มครับ แต่ถ้าไม่ลงผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ คือลมมันกำลังมาเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ สนูก็ยังไม่ดังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวขอเวลาหย่อนเชือกไปเรื่อยๆก่อนครับผม ตอนนี้ว่าวก็แล้วก็รอดูอาการว่าวอยู่ครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่าครับ เหมือนมีลมอยู่นะครับ ลมบนครับ เริ่มมากำลังเริ่มมาครับผม เชือกก็เริ่มตึงเนี่ยเชือกเริ่มตึงนิดนึงครับ เอาละครับลมเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องอยู่แล้วครับผมตอนนี้ ว่าวติดลมแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณ เกือบสองทุ่มครับผม พาออกมาฟังเสียงสนูสายเติร์ด สายเติร์ดเบสต่ำครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดู ที่ผูกว่าวกันหน่อยครับ นี่ครับถังผม คือคืนนี้ หย่อนไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม โอเคครับ โอ้โห ว่าวขึ้นชันมาก โอ้ตึงมากครับพี่น้อง โอ้จะรอดเปล่าครับเนี่ย ดูครับเชือก จะรอดหรือว่าจะขาดครับผม พรุ่งนี้เช้าก็ลุ้นกันเอาเองครับ แต่ว่าวเนี่ยตึงมาก ดึงแทบไม่ลงครับผม โอ้ เสียวมากครับ เสียวเชือกขาดครับพี่น้อง โอเคครับ เข้าบ้านก่อนครับผม พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันครับ เอาแล้วครับพี่น้อง งานเข้าแล้วครับ ว่าวมันลักลงครับเมื่อคืน มันแอบลงครับ ช่วงประมาณตีสาม ดูครับพี่น้อง นู่นครับดวงว่าว สถานการณ์แบบนี้การเอาว่าวลงเนี่ย ก็ ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่บ้างครับ มันไม่ติดอยู่ตรงกลางปลายไม้ครับ มันไม่ติดอยู่ข้างใน นี่มันติดอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการ หย่อนเชือกมาครับ หย่อนเชือกมาแล้วก็มาดึงหางครับผม ให้ว่าวมันร่วงลงตรงนี้ครับเนี่ย ดึงหางปล่อยเชือกด้านหน้าให้มันมาลงตรงนี้แล้วค่อยเอาไม้มาเกี่ยวว่าวลงครับโอเคครับผม ผมไปดูหางตรงด้านโน้นครับหางเก้าสิบเมตรครับ หางผมหายไปข้างหนึ่งครับพี่น้อง ไม่รู้ว่า ใครเอาไปครับออกมาไม่ทันครับมีการขโมยหางว่าวเกิดขึ้นครับพี่น้อง โอเคครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ผมก็ไปเอาไม้ครับผม เอาไม้ยาวเลยครับ ไม้ยาวมาเกี่ยวหางแล้วก็ปล่อยเชือกครับ แล้วก็ดึงว่าวสองห้องตัวนี้ของผมนี่แหละครับ ลงในช่องตรงนี้เลยครับผม ก็ฝากน้องๆด้วยครับถ้าว่าว ลงแล้วติดปลายต้นไม้เนี่ยอย่าปีนครับผมมันเกิดอันตรายครับผม หาวิธีเอาลงครับ ถ้าต้นไม้สูงๆเนี่ยห้ามปีนครับผมอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ แต่ ของผมนี่มันโชคดีครับตรงมันติดตรงมาตรง เลยปลายไม้มานิดนึง ก็เลยปล่อยเชือกแล้วก็ เอาไม้ยาวๆเนี่ยครับมาเกี่ยวหางแล้วก็ดึงลงเลยโอเคครับผมทำการดึงว่าวลงกันเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆดึงลงมาตรงนี้ครับ ค่อยๆเอาเอาไม้ลงมา แล้วก็ดึงให้มันลงตรงนี้เลยแต่ที่แน่ๆนี่หางหายไป หายไปครับหางข้างหนึ่งเนี่ยหายไปไม่รู้ว่าหายได้ไง ถ้าหางขาดกลางอากาศเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าวลงได้ครับ เมื่อคืนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องอีสานบ้านนอกคอกนาครับสวัสดีครับ